ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้กำลังหาโฟกัสกล้องอยู่นะครับ นะครับ ปรับโฟกัสกล้องนะครับ แสงไม่ดีแสงไม่เสถียรนะครับ คือวันนี้ผมก็ได้นำเป็นพระรอดนะครับ กรุมหาวันนะฮะ มาให้ได้ชมกัน เนื้อนี้จะเป็นเนื้ออิฐแดงนะฮะสีแดง เห็นไหมครับ <coughs> เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ใครอาจจะมองดูเป็นพิมพ์กลาง บางคนก็จะมองดูเป็นพิมพ์เล็กนะครับ เอาเป็นว่าเราไม่ระบุพิมพ์แล้วกันนะครับ ว่าผมจะไม่ระบุพิมพ์แล้วกันนะครับ จะไม่ระบุพิมพ์ว่าเป็นพิมพ์ไหนนะครับ มาดูกันนะครับ โดยพระรอดพิมพ์นี้นะครับ ที่ผมลงมาให้ได้ชมกันนะครับนำมาลงไว้ ก็คือหนึ่งก็คือในเรื่องของการคมชัด พิมพ์คมนะฮะ พิมพ์ทรง เนื้อหาที่มีความเก่านะครับ พระรอดพิมพ์นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกุมหาวัน ไม่ใช่ที่แรกผมคิดว่าเป็นพิมพ์กุน้ำต้นหรือเป็นพิมพ์ต้อเนี่ยไม่ใช่นะ นะครับในเมื่อผมไปหาดูข้อมูลมานะครับ ถ้าพิมพ์ลักษณะนี้ก็เป็นมหาวันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นมหาวันเนี่ยนะครับ ความนิยม หรือว่าคุณค่าเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะครับ คือเราดูได้เลยว่าลักษณะเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราทำนะ ก็ถือว่าทำยากนะครับทำปลอมกันยากนะนะครับทุกคน ผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ในลักษณะของการทำปลอมเนี่ยทำยากนะครับ ลักษณะการกดพิมพ์เนี่ยก็จะเหลืออะไรไหมครับ เหลือขอบ เห็นไหมครับเนี่ย เหลือขอบตรงนี้ ปีกขอบตรงนี้นะครับเห็นไหมนะครับ แล้วก็ช่วงจังหวะของใบโพเนี่ยหรือว่าเป็นเส้นนี้ก็จะคม คมชัดมากนะครับ แล้วหูเนี่ยก็จะมีความคมนะครับเส้นคอนะครับก็ดูฮะเส้นคอ หูนะเห็นไหมครับบางองค์ก็จะมีเส้นคอนะองค์นี้ก็คือเส้นคอก็มีแต่ว่าไม่ชัดนะ <coughs> ดูเนื้อ เนื้อเนี่ยก็จะมีความแบบละเอียด <coughs> นะครับ ถ้าพันกว่าปีดินเป็นอย่างนี้ก็โอเคนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ความคมขึ้นมาครับปึ๊บขึ้นมาเลยนะครับนิ้วนะเห็นไหม ครับ ทุกเส้นสายรายละเอียดนะครับ เรามองดูด้วยนะครับเห็นไหมสีครับ ก็จะเป็นสองสีนะครับดิน ดูครับ ถ้าใครดูไม่เก่าถึงพันปีผมไม่รู้จะว่าไงนะ ตรงนี้นะครับ เราใช้ สิบเอ็กซ์ มองอายุได้เลยครับเป็นพันปีเหมือนเขาได้เลยนะ นะครับ แต่เราต้องตรวจสภาพก่อนนะทางวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับพระองค์นี้นะครับ ผมบอกเลยว่า หายากแล้วในยุคสมัยนี้นะครับ นะ ไม่ใช่จะมีแต่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ มีทุกคนนะครับ ทุกคนที่เขานำมาลงนำมาเสนอในช่อง YouTube เนี่ยนะฮะ เขาดูพระเป็นกันทุกคนนะครับ แล้วก็มียุตินะฮะ ผมจะบอกว่าพระองค์นี้ <coughs> มูลค่าเจ็ดล้านแปดล้านหรือสิบล้านเราก็ว่ากันได้นะครับ แต่จะมีคนเช่าไหมแค่นั้นเอง นะครับ แต่จะมีคนเช่าหากันหรือเปล่านะในราคาสิบล้านนะครับ หรือบอกว่าผมไปซื้อองค์นี้มาแปดล้านนะ ผมพูดแล้วผมต้องโชว์เงินด้วย นะ นะครับก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ความ พอใจของคนที่จะซื้อเช่าหากันนะครับ เป็นของโบราณวัตถุนะเนี่ยดูพิมพ์ครับ สวยงามนะองค์นี้นะครับ ก็มาให้ลงให้ทุกท่านได้ชมและพิจารณากันนะครับแต่เพียงเท่านี้ นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ